ดูดวงชาวราศีสิงห์ ลูกรักเทวดา ผลวันที่ สิบห้า มิถุนายนดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายครับผมก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศครับผมสำหรับท่านที่ชอบออกเดินทาง ครับเจอผู้คนเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ กลั่นแกล้งเข้ามาไสยศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นคนหรือผีหมอซันแนะนำรุ่นนี้ครับผมไพลีพินาศครับผมโบราณโบราณเขาว่าการแก้คุณไสยมนต์ดำครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาป้องกันครับและดวงจะเปิดใช่หรือไม่ถ้าท่านไม่เจอเรื่องร้ายมันดวงก็ดีถ้าเจอเรื่องร้ายมันจะดีได้ไง ครับเพราะฉะนั้นท่านจะมาร้องไห้กระจองงอแงว่าดวงฉันไม่ดีเป็นนู่นเป็นนี่ก็โดนกลั่นแกล้งหรือเปล่าท่านก็ต้องดูเอาเองว่าดวงของท่านเป็นยังไง ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีไม่ได้แพงเลยนะจ๊ะ ครับผมนะครับและพบนะเหรียญพระปางสะดุ้งมารนะหมอซันแนะนำให้พบคู่กันนะจ๊ะนะครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า ครับผมแล้วก็นี่เลย ครับปู่ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ครับปู่ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ครับผมทักมาครับการแก้คุณไสยมนต์ดำครับผมก็เชื่อกันอย่างนั้นนะครับปู่ก็คือครับผมปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ ครับ ทูตแห่งภูตผีปีศาจ ครับผมครับยำเกรงแน่นอนเราพบติดตัวไว้ ครับผมขอบารมีปู่ปกปักคุ้มครองรักษานะครับผม ผมสองร้อยห้าสิบบาทครับปู่ท้าวเวสสุวรรณเนื้อผงครับผม โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นับ The Magic เชี่ยวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน ระบบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญตั้งมั่นก้าวเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่แปดไม้เท้าให้ท่านมุ่งตรงไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านบางครั้งบางคราวท่านก็ต้องใจเด็ดขาด นะผมอย่าเลี้ยวหลังหันกลับมาเรื่องราวร้ายๆเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอย่ากังวลหนีไป นะผมสร้างแต่คุณงามความดีก็พอ นะผมพระราชินีส่งมอบถ้วยทองแปลว่าดวงชะตาของท่านจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาจังหวะดีๆเข้ามานะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะได้รับโอกาสทองสิ่งใหม่ๆครับดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเดอะสตาร์ ส่องแสงมนจันทรานับเดอะสตาร์นับเทน้ำกรวดน้ำ นับสู่ธรณีดวงชะตาจะได้เปิดรับทรัพย์รวยโชคเพราะฉะนั้นไปทำบุญกรวดน้ำนะครับ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดอัศวินขี่ม้าถือดาบครับสำคัญมากในเมื่อมีศัตรูอยู่หมู่มารอยู่มากท่านก็ต้องสู้บ้างนะ อย่าไม่ใช่ให้เขาทำทำอยู่ฝ่ายเดียวนะครับก็ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแยกข้าพเจ้าไปทำอะไรให้เขาหรือยังไงเขาถึงตามล้างตามผลาญไม่เลิกว่าผมไปทำอะไรให้หรือยังไง ก็บอกได้เลยว่าท่านไม่ได้ทำอะไรหรอกครับผมนะครับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาคนคนนั้นมันเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาเองอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดถึงว่าอดีตชาติฉันไปทำอะไรแน่นอนว่ามันเป็นกฎตามแบบแผนที่ถูกกำหนดไว้อยู่แล้วแต่ชาตินี้ฉันเป็นคนดีแล้วอะ ก็ผมเป็นคนดีแล้วอะครับผมจะมานับชาติก่อนไม่ได้ชาตินี้ณปัจจุบันนี้ผมเป็นคนดีแล้วแต่ส่วนเรื่องกรรมก็ต้องว่ากันไป การปฏิบัติดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีนะผมสิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับธุรกิจการงานการเงินคุณจะไปไหนติดต่อการงานการค้าก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตามีแต่คนเอ็นดู นะผมเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานสำคัญมาก นะครับถ้าท่านไปติดต่อเจรจาการค้าถ้าเขาไม่ชอบคุณ แพงถูกแค่ไหนเขาก็ไม่ซื้อ นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านต้องทำให้ลูกค้าคุณหรือคู่ค้าของคุณหรือว่าคนที่ร่วมงานกับคุณรักคุณก่อน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีไปหมด นะผมสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตานะคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีสิ่งนั้นจะย้อนกลับมาหาเขานะผมเขาจะพังพินาศไปเองการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเทมเรนก็แปลว่าเป็นคนที่คล่องตัวเป็นคนที่นะผมเขาเรียกว่ามีคนที่เขาเรียกว่า เขาเรียกคล่องแคล่วว่องไวนะผมภาษาจีนก็อูเทียวแบบรวดเร็วอะรวดเร็วอะทำอะไรรวดเร็วจับโน่นจับนี่จับนั่นโอ้โหเป็นคนเก่งเอาง่ายๆดวงนี้ นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาตกตำแหน่งชาลอตนะผมให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน ท่านต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญพระราชาถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาแปลว่าดวงนี้ต้องเอาจริง ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะบางคนมาล้อเล่นกับชีวิตนะครับผมบอกไม่ไม่มีเรื่องราวต่างๆตายแล้วศูนย์ไม่ไม่ไม่นั่งคิดมากทำไมครับผมท่านสามคุณงามความดีไปเถอะ ครับผมไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นครับผมหรือว่าจะทำชั่วหรือไงครับผมไม่งั้นไม่ต้องคิดอะไรทำทำแต่สิ่งดีครับผมเดี๋ยวก็มีแต่คนรัก การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญครับดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจเพราะฉะนั้นการตัดสินใจในครั้งนี้ท่านต้องคิดให้ดีไตร่ตรองให้ดีให้รอบคอบ ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับเมื่อตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาท่านต้องเร่งรีบเสริมดวงชะตาเข้าไปอีก ครับผมถ้าตกตำแหน่งบุญเราก็ทำบุญให้เยอะมากขึ้นทำบุญทำยังไงทำให้จิตใจเราเกิดความแช่มชื่นนั่นแหละ ครับผมเขาบอกว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าการให้ทานอีกด้วย ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านจงตั้งจิตดำรงตนให้มั่นตื่นเช้ามาขอแค่สามคำพอ พุทโธ พุทโธ พุทโธสามครั้งแค่นี้ตื่นพอแล้วอย่าไม่ได้ทำไม่ได้กินข้าวไปกินข้าวก่อนทำแค่นี้ทำทุกวัน นะผมทำทุกวันแค่นี้แหละครับผมรับรองได้เลยว่าเดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะรวมตัวเองครับผมขอแค่นี้ครับผมสามจบพุทโธ พุทโธพุทโธสามจบครับผมครับรับรองได้เลยว่าเดี๋ยวรวมตัวครับผมเดี๋ยวจะเกิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับผมนั่นทำไปเรื่อยๆรับรองได้ ครับผมแต่เอมเบอร์นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งนักรบครับผมยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ในเมื่อราชสีห์มานอนซบตักดวงชะตานี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชคท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับซันนี่สี่สอง แปด เก้า ลำให้ดูเลย ครับซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทหมอซันส่งคลิปให้นะครับ ครับผมส่งคลิปให้ครับผมถ้าสี่คำถามแถมหนึ่ง แปดร้อยบาทนะครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ